ช้าๆนะครับจากเอกพิทยานะครับเพื่อได้ฟังกันสำหรับในช่วงนี้นะครับก็นั่งดู เอ็ม วี ไปด้วย <laughs> เล่นเองอินเอง <laughs> ไม่ใช่แบบว่าเอ่อเล่นเองอินเองดูเอง <laughs> นะครับอ่ะนี่ก็คือซิงเกิลที่มีล่าสุดแล้วก็ซิงเกิลต่อไปนะครับได้วางแผนไว้บ้างหรือยัง
อ่าอาจจะ back to basic ครับ กลับไปสนุกสนานเหมือนเดิมครับผม
อืม
หรือยังไงไม่รู้เดี๋ยวต้องลองชมกันครับ แต่คือไอเดียมันฟุ้งพล่านไปหมดฮะ ยังไงก็ฝากรอติดตาม แต่ว่าช่วงนี้ก็สนับสนุนตายช้าๆกันไปก่อนครับผม
ครับผมมาถามถึงซิงเกิลล่าสุดของนนท์กันบ้าง
ครับ
นะครับชื่อเพลงว่า
ถ้าไม่รักเธอครับ ชื่อเพลง
ครับผมพูดถึงเพลงนี้นิดนึงครับยังไงบ้าง
ครับ ก็เพลงนี้เป็นเป็นเพลงอบอุ่นครับ ครั้งนี้ก็มาแบบอบอุ่น เพราะครั้งที่แล้วจากเพลงไม่สนิทเนี่ยมันก็จะเป็นแนวรักเพื่อนมันก็จะเป็นเศร้าๆหน่อย
ครับ
แต่ว่าในส่วนตัวของเพลงนี้เนี่ยมันก็จะเดี๋ยวสิครับพี่ครับ มันก็จะเป็นในส่วนของเออเหมือนกับเป็นเพลงรักอบอุ่นครับ แล้วมันก็บวกขึ้น แล้วก็ในส่วนของตัวเพลงมันมันก็จะโตขึ้นใช่ครับ
อืม
ประมาณนั้น
ครับผมส่วนร่วมนะครับ
ส่วนร่วมก็มีส่วนร่วมในด้านของการร้องครับการร้องเป็นหลักเลยแล้วก็ต้องขอบคุณพี่แท็บด้วยครับ
ครับ อืม
พี่แท็บก็มาร่วมช่วยด้วย แล้วก็ทีนี้เนี่ยในในด้านของเอ่อเนื้อเรื่องทั้งหมดก็เราเราก็เป็นคนเสนอเองเหมือนกัน เพราะว่าพอเราเริ่มงานจริงแล้วเราก็ได้มาพบกับความรักหลายรูปแบบที่มันบวกบวกเนี่ยก็เลยผ่านเล่าผ่านเพลงนี้ไป
อืมนะครับ
เพลงก็จะพูดถึงคนที่เคยผิดหวังกับความรัก แล้วก็มาเจอมาเจอกับคนคนหนึ่งและทำให้เรากล้าที่จะเปิดใจแล้วก็มีรักครั้งใหม่ครั้งหนึ่งก็เลยเกิดประโยคขึ้นมาว่ารักใครก็ไม่ดีเท่ารักเธออย่างเงี้ยครับใช่ให้ประสาทได้ดีมากครับ
ครับ อื ม <laughs>
ครับ
เรื่องของ เอ็ม วี นะครับ เอ็มวี
ครับ เรื่องของ เอ็ม วี เหรอครับ เอ็ม วี ก็เร็วๆนี้คิดว่าน่าจะได้ชมกันครับ ก็ตอนนี้ก็ใกล้สรุปออกมาแล้วว่าเนื้อเรื่องมันจะเป็นยังไงนะครับ
อืม
ก็ฝากติดตามกันด้วย
แต่ไปพี่เป็นผู้กำกับเปล่า
ฮะไม่กินอาหารเกาหลีได้ไหมดูแล้วหัวพี่อะ
เส้นทางสู่นิพพานนะ
ใช่มุ่งสู่นิพพานครับ ไม่ไหวนะ ขับรถยังไม่เป็น
เออ
ครับ
นะครับเอ่อเพิ่งปล่อยมาได้ประมาณเกือบอาทิตย์หนึ่ง
ครับ
ผลแฟนๆพูดถึงยังไงบ้าง
แฟนคนหนึ่งแฟนบอกว่าเพราะครับ แต่ตอนแรกคือเราประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ เพราะด้วยความที่ตอนผมทำซิงเกิลนี้เนี่ย เราก็ติดสอบด้วย แล้วมันชนกันมากเลยครับกลายว่าเราก็ทำให้เต็มที่ทั้งสองด้านอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ลังเลเหมือนกันแหละ
ครับ อืม
เพราะว่าพอมันพอมันเสร็จมาแล้วเราเราคือเราก็ยังไม่เห็นภาพชัดเจน จนปล่อยมาปั๊บทุกคนก็สรุปให้ว่าเออมันดีนะ เออมันดีมันดีมันดี
อืม
เพราะก็ขอบคุณมากครับ ก็มีก็มีกำลังใจมากขึ้นแล้วแล้วก็เราก็เห็นภาพชัดขึ้นด้วยอ่า
ครับผมกับเพลงล่าสุดนะครับถ้าไม่รักเธอนะครับก็เดี๋ยวรอชมกันได้สำหรับในเรื่องของ เอ็ม วี นะครับพูดถึงตอนนี้มี on tour อะไรที่ไหนยังไงกันบ้างครับ
อ่ ส่ง
ตอนนี้ก็
จริงๆก็มีทัวร์เรื่อยๆครับแต่ว่าถ้าเกิด
ทัวร์ไปก่อน ครับ
ตอนนี้ถ้าตรงตามคอนเซปต์ก็จะเป็นหน้าเทศกาลสงกรานต์ใช่ไหมครับ
ครับ
ของผมสิบสองก็จะไปเจอกันที่ทุ่งสงครับ
อืม
ที่แกรนด์ผับแล้วก็สิบสามจะเป็นที่สวนสยามตอนบ่ายสามนะครับ
ครับ
สิบสี่จะมีที่เชียงใหม่ครับสวนบวกหาดตอนประมาณสองทุ่มครับเป็นเทศกาลดนตรีนานาชาตินะครับ
ครับ
และสิบห้าเจอกันที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับผม
อืม นนท์ล่ะครับ
ครับ
ช่วงนี้มี on tour ที่ไหนไหมครับ
ช่วงสงกรานต์นี่ยังครับตอนนี้ก็ยังมีโปรโมทนะครับโปรโมทเพลงนี้ไปก่อนใช่
อืม
ครับ
นะครับ ก็รอติดตามกันได้แล้วกันนะครับ ฮะ ช่วงนั้นผอม
นี่ครับ
ช่วงนั้นผอม ดูดินี่เหมือนคนละคนเออ
เฮ้ยจริงนะ เออ กับ เอ็ม วี เมื่อกี้คนละเรื่องเลยอะ
นะอ่ะแล้วก็เอ่อ พูดถึงผลงานนะครับ นอกจากในเรื่องของร้องเพลงแล้ว สิ่งอื่นที่แบบ อยากจะทำมีอย่างอื่นไหมครับในวงการบันเทิง
เอออยากเป็นผู้กำกับครับแต่ได้ทำไปแล้ว เอ็ม วี อยากอยากอยากลองกำกับหนังหรืออะไรแบบนี้ดูบ้างฮะเพราะหลังๆชอบเสพพวกหนังสั้นนะครับมันจิตจิตดีนะผมชอบ
อืม ครับ อืม
มันจิตจิต
เอ๊ะ พูดยังไงนะ
ที่จิตจิตผมเริ่มแยกไม่ออกแล้ว
หนัง หนังมันจิตจิตหนังมัน
เออ
อ๋อ
จิตจิตเออมันใช่
มันแบบมีอะไรให้คิดเร็ว
ใช
มันดู
จบเร็วอะไรอย่างนี้
มัน่ดูแบบเฮ้ย มันดูแล้วแบบบางทีมันแบบมันเครียดหรือว่ามันดูแล้วเราก็สงสัยไงว่าเฮ้ยเหลือเชื่อว่าหนังมันทำให้เราเครียดได้หรืออะไรเงี้ยเออ
ภายในเวลาไม่กี่นาที
ใช่ใช่พวกหนังสั้นอ่ะเป็นศาสตร์ที่น่าสนใจ
หนังสั้นเนี่ยต้องกินไข่เยอะๆครับ
ใช่ทำไม
ไข่เนี่ยมีโปรตีนในการช่วยสร้างเซลล์ผิวหนัง
สร้างหนัง อ๋อหนังจะ
ให้
อืม
ได้ยาวขึ้น
มันยาวขึ้น
อ่าโอเค
ใช่จะได้
อืม
ไข่มีโปรตีนไข่มี
อิ่มมากขึ้น
เออ
โปรตีนโอเค
นนท์ล่ะครับ นนท์นนท์
ครับหนังสั้นเหรอฮะ
หมายถึงว่ามีอยากอะไรทำทำอะไรอย่างอื่นในวงการบันเทิงมากกว่านี้ไหมครับ
อ๋อ ทำอะไรอย่างอื่นไหมตอนนี้ก็ยังทำเพลงครับแล้วก็รู้สึกว่าตอนเนี้ยคือผมคือผมก็ยังไม่ได้ทำเพลงเต็มเต็มรูปแบบแต่ก็ยังเก็บเกี่ยวตลอดแต่แต่ตอนนี้เป้าหมายแรกก็น่าจะอยากทำเพลงเพลงหนึ่งที่เราทำทั้งหมดเลยเงี้ยครับ
อืม ครับ
ทำทั้งหมดเลยเหมือนกันก็อยากทำตรงนี้ก่อนแล้วก็ด้านที่เหลือก็ส่วนตัวก็ยังสนใจในด้านของของการแสดงหลายอย่างครับงานเพราะว่าจริงๆพอเข้ามาวงการบันเทิงเนี่ยมันมีศาสตร์หลายแขนงมากแตกออกไปเนี่ยก็อยากลองสนุกดู
ครับผมนะฮะ ก็เดี๋ยวยังไง เอ็ม วี เพลงนี้ยังไม่ได้ทำก็
ครับ
ฝากพี่เก่งได้
ใช่
ให้พี่เก่งแต่งมาให้
เป็นอาหารมื้อแรก
ไม่ ก็บอกพี่นนท์อยากได้แบบไหนนนท์บอกพี่เลยเดี๋ยวพี่จะจัดให้
นี
จัดให้แบบของพี่ใช่
่
แบบของพี่
ไหม บอกพี่อยากได้แบบไหนแต่พี่จะจัดให้แบบพี่
นะฮะอ่ะก็เดี๋ยวเราติดตามกันได้สำหรับ เอ็ม วี เพลงของนนท์นะครับยังไม่มีแผนว่าจะเมื่อไหร่มีครับ
ครับ อืมประถ้า ประมาณให้ทันครับประมาณปลายเดือนหน้า
อืม
ถ้าถ้าถ้าคุณภาพโอเคแล้วนะครับได้
ครับ นะครับ ก็ติดตามกันได้แล้วกัน ในเรื่องของการติดตามผลงานของทั้งสองคนช่องทางไหนยังไงบ้างครับ
อ่าติดตามถ้าเกิดเป็นเพจของค่ายนะครับ จะเป็น I am S I am Official ครับ
ครับ
YouTube ก็จะเป็น I am Official Channel นะครับ
Twitter ก็จะเป็น
Twitter เป็น I am underscore S I am ครับ Instagram ก็จะเป็นเอ่อ
underscore ครับ
I am S I am Official ครับ
ครับ
และสำหรับของเราสองคนนะครับ แยกกันนะฮะ ของเก่งก็จะเป็นเก่งวักทัชยะวักประทุมวันนะครับ
นะ
ภาษาไทยก็เข้าไปกดติดตามกันได้
ครับ
และมีเพจภาษาอังกฤษเป็น K E N G วัก T A C H A Y A ครับ เก่งทัชยะภาษาอังกฤษครับ
อืม
แล้วก็ Instagram ก็จะเป็น K E N G T A C H A Y A เก่งทัชยะภาษาอังกฤษติดกันเลยครับผม Instagram ก็เข้าไป
ครับผม
follow กันได้อ่ามีช่อง YouTube นะครับ เป็นนี่ครับ First Class Official ครับ First ที่เขียนเหมือน First นะครับ
อืม
แล้วเติม S A แล้วก็ Class นะครับ First Class Official ก็จะเป็นช่อง Channel ของเก่งเอง
ครับ
เดี๋ยววันศุกร์นี้จะได้ชมเอ่อตายช้าเวอร์ชันเก่งอ่าเวอร์ชันอะไรวะ เวอร์ชันไลฟ์ First Class Official กัน
จะรู้ไหมฮะ
ไม่รู้ นั่นแหละ เดี๋ยวใครเข้าไป follow กันเข้าไปเขาเรียก sub อะไรนะ sub อะไรนะ
Subscribe
ไม่ใช่ sub เนี่ยมันเป็นติดตามแต่ภาษาอังกฤษอะ sub อะไรนะ
Subscribe
เออ subscribe
yeah
อ่าเข้าไป subscribe กันได้นะครับ First First Class นะน้องออกเสียงที่
ครับ
First Class
First Cars
Official นะครับ
Official yeah
เข้าไป subscribe กันได้นะครับ
อันนี้นี่คือผมยังฝากเพจผมทันไหมฮะ
ทานทานอ่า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 แล้วก็คราวนี้
ทันครับทัน
อ่ะผมฝากเพจนะครับ ก็จะเป็นเพจที่พี่ๆแอดมินก็ทำให้นะครับ ก็จะเป็นธนนท์ The Voice นะครับ ภาษาอังกฤษนะครับ หรือว่าธนนท์จำเริญนะครับ The Voice Thailand นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Facebook เนี่ยก็จะเป็น T A N O N นะครับ เว้นวรรคนะครับ J U M R O E N แล้วก็ Twitter กับเอ่อ ไอ จี นะครับ ก็จะเป็น T A N O N เก้าหนึ่งหก ครับผมฝากติดตามไปด้วย First Card
ครับผม อืมนะครับ
เกี่ยวอะไรเนี่ย
อ่ะมาถึงกันทั้งทีแล้วนะครับให้ร้องให้ได้ฟังกันสดๆนิดนึง
อ่า
ใครก่อนดี
เอาผมลืมเนื้อเพลงหมดแล้ว
นะ
ไม่ใช่ อ่าผมก่อนก็ได้ อ่าชื่อนี้เพลงนี้ชื่อเพลงว่าไม่รัก ถ้าไม่รักเธอนะครับ <coughs> ถ้าไม่รักเธอ ก็ไม่อยากจะรักใคร ยอมให้เธอทั้งหมดใจ เธอแค่เพียงคนเดียวที่ฉันต้องการ จากนี้ไป ขอให้เธอนั้นมั่นใจ จะเป็นคนที่ดีให้เธออุ่นใจ รักใครก็ไม่ดีเท่ารักเธอ
อื
ประมาณนี้
ม เอามากๆเนี่ยอ่ะเก่งแหละครับ
ครับ
อืมตาเก่ง
ได้ครับ ปล่อยให้ใจที่หอยให้มันตายช้าๆอยู่อย่างคนไร้ค่า ปล่อยเวลาให้หมุนไปเหลือแค่ใจที่ช้ำตอบตัวเองซ้ำ จะยอมทำทุกอย่างเพื่อว่าเธอจะย้อนคืนมา อีกครั้ง
ถึงจะเช้าแค่ไหนก็ไม่ถึง <laughs> อาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับอ่ะสำหรับในช่วงนี้นะครับฝากผลงานกันอีกหนึ่งรอบแล้วกันครับ
ครับ ยังไงก็ฝากตายช้าๆด้วยครับก็ สำหรับทุกคนนะครับเขาบอกว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยยิ่งจดจำยิ่งทรมานใจให้ตายช้าๆสำหรับทุกคนที่คิดถึงความรักครั้งเก่าอยู่หรือว่าคิดถึงอดีตอยู่ลืมไม่ได้สักทีและรู้สึกว่ายิ่งคิดถึงก็ยิ่งตายช้าๆแต่ก็ยังมีความสุขกับการคิดถึงนั้นนะครับเพลงนี้จะเป็นเพื่อนของคุณยามที่คุณเกิดโมเมนต์นี้เกิดสถานการณ์นี้ซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนก็เป็นนะครับลองฟังดูครับตายช้าๆและฝากกันขอเข้ามาเยอะๆด้วยนะครับที่ เอ็ม ซี Radio ครับผม
ครับผม
เจใจดีจะเปิดบ่อยๆ
บ่อยมากครับ
ครับ
ดีเจชอบเองด้วย
ครับ ก็สำหรับคนที่เคยอกหักนะครับสำหรับคนที่เคยอกหักแล้วก็ผิดหวังจากความรักที่ผ่านมาจนจนไม่กล้าที่จะเปิดใจแต่ในสุด
จากเพลงพี่เก่งนะ
อะ
จากเพลงนี้
เอ้ย ไม่ใช่ครับก็ก็เพลงถ้าไม่รักเธอนะครับก็คิดว่าน่าจะตอบโจทย์สำหรับคนที่เคยอกหักแล้วก็มาเจอคนคนหนึ่งได้แหละสมมติว่าคนที่มีความรักอบอุ่นอบอุ่นนะครับน่าจะได้ลองฟังเพลงนี้กันดูแล้วก็คิดว่าน่าจะชอบกันนะครับอย่าลืมขอเข้ามาที่ เอ็ม ซี Radio ได้นะครับ
ครับผมแล้วก็รอติดตาม เอ็ม วี กันด้วยนะครับสำหรับเพลงของนนท์นะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็ไปดูเพลงของเก่งก่อนละกัน
ใช่ครับเร็วๆนี้ ครับผม
เอ็ม วี เพลงของเก่ง
ครับผม
นะอ่ะวันนี้ขอบคุณมากแล้วกันนะครับที่มาเยี่ยมเยียนกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีโอกาสซิงเกิลต่อไปมาพูดคุยกันอีก
ครับ ครับขอบคุณครับ
ได้ครับ
นะครับวันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราให้ได้ฟังเพลงใหม่นะครับจากนนท์ The Voice นะครับให้ได้ฟังกันแบบเต็มๆอีกหนึ่งรอบถ้าไม่รักเธอครับ